สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่นเกม Team Fortress นะครับ สมมติเป็นสไนเปอร์นะครับ เชฟสีแดงมันจะปล่อยระเบิดนิวเคลียร์แล้วนะครับ อ้าวแม่งแพ้เลย ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะครับ นั่งนั่งหลบกระสุนนะครับ ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะครับ
Five, four, three, two, one. The Australium will be available for pickup in forty-five
นี่ก็คือเกม Team Fortress นะครับ อย่างด่านนี้ หลักๆเราก็คือขโมยเอกสารนะครับ เพื่อไปปล่อยนิวเคลียร์ เชฟเพื่อนยิงโคตรแม่น อุ้ย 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 โดนนะครับ เกมนี้ถ้าโดนโดนยิงมันจะลูกโป่งออกครับ
Three, two, one. We have the Australium.
อ่าได้แล้วนะครับ พอเราได้ให้มันเรามาเล็งตรงนี้แทนนะครับ
We are on the list.
อ่าขึ้นลิฟต์แล้ว เปลี่ยนที่ซุ่มใหม่นะครับ แดง อุ้ยนานเจาะกะโหลกนะครับ สำหรับด่านนี้ผมขอสองกะโหลกเลย ทำไมใช้แฟบด่านนี้แล้วมัน กระพริบกระพริบนะครับ มา อืม สปาย อ้าวหมอ สปาย อุ้ย ตายนะครับ What could this happen? อุ้ย เฮฟวี่อุ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวพี่ปล่อยนิวเคลียร์เอง เอ้าแม่งหล่น อะไรยังไงนะครับ มีโอ้โหมีนิวเคลียร์ยิง เข้าหัวอุ้ย ชาร์จยิง ดวลสไนนะครับ ดวลสไน ดวล เอา ขอสองหัวนะครับสำหรับ ด่านนี้ผมขอสองหัวเท่านั้น เอาใหม่วะ เอาใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้ไว้นะครับปลอดภัยเอ้าหล่นอีกแล้ว สงสัยโดนยิงนะครับ อืมสปาย อืมอืม โดนจิ้มก่อนนะครับ เจไพโล เราต้องคุ้มกันเพื่อนนะครับ อันสเตเรียม ขึ้นไปบนนี้เลยครับเพื่อคุ้มครองเพื่อนนะครับ คุ้มครองเพื่อน ผมจะซุ่มยิงพวกซุ่มยิงอยู่ตรงนี้นะครับนั่นไง อุ้ยขอสองหัวหนึ่งหัวนะครับ เชฟปล่อยนิวเคลียร์สำเร็จครับไปไหน นิวเคลียร์ ลงโหยลงฐานแดงที่เรียบร้อย อืม สำเร็จหนึ่งหัวนะครับ
Five, four, three,
มาถึงให้เราไป
one.
จุดเอกสารก่อนเลยนะครับ ขออีกหนึ่งหัวเท่านั้นแล้วก็ จบเกมนี้นะครับสำหรับวันนี้ อ่าจุดยุทธศาสตร์นะครับ แม่งกระพริบอุ้ย อุ้ย อุ้ยสองหัวเรียบร้อย สองหัวสำเร็จแล้วนะครับ เหลือ
The, the Australium will be available for
ไปยึดจุดนิวเคลียร์นะครับ
two.
There you go.
We have taken the Australium.
Go go go.
Let's go, mates.
แง่ แง่ เฮ้ย เฮ้ยแม่งกระพริบ อืม ฟันก่อนได้เปรียบเว้ยโอ้โห ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว อ้าวเรามาอยู่ทีมแดงเฉยนะครับ auto balance นี่คือ อะไรที่บัดซบพอสมควรนะครับ ไม่เป็นไร คุ้มกันก็ได้วะ อะไรอุ้ยแม่งยิงหัว แพ้นะครับ ตกวันนี้เข้าไปสามหัวนะครับ ภูมิใจแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลองเล่นเกมนี้ดูนะครับสนุกเหมือนกัน